หน่วยล่าง สูตรนี้เดินมาแล้ว สิบสาม งวดรวดนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมครับ สูตรก็ง่ายๆนะครับ สูตรเราใช้หลักสิบบวกหลักหน่วยล่างบวกสองคงที่นะครับ อืม เต็มพื้นที่แล้ว สิบหน่วยล่างนะฮะ เจ็ดบวกแปด บวกสองคงที่นะครับ เท่ากับเจ็ด แล้วก็บวกสองเท่ากับเก้า บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับ หนึ่งเมษาคำนวณได้ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผม ดูเล่นๆขำๆเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม